สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี อ่า สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลหนึ่ง โรงเรียนการกุศล ในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ อ่า มาทักทายกันเช้าวันใหม่ วันแรกของเทอมที่สองนะคะ
ที่สอง
อ่า วันนี้คุณครูจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับ หน่วย ปฐมนิเทศนะคะ วันนี้จะมาแจกแจงรายละเอียดที่เข้าสู่บทเรียนในสัปดาห์หน้านะคะ ยังไม่มีการเรียนการสอนนะคะวันนี้ อ่า คุณครูจะแจกแจงเกี่ยวกับการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ อ่า พร้อมกันแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ อ่า ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อีกหนึ่งรอบนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อ่า จำกันหรือยังคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา อ่า เด็กๆร้องกันได้หรือเปล่าคะ
อ่าเพลงอะไรคะคุณครูปาเมื่อกี้ที่ร้อง
อ่า อ้าวขอโทษค่ะคุณครูลืมบอกชื่อเพลง ชื่อเพลงว่า ชื่อของเธอ อ่า เด็กๆไปร้องกันนะคะ ร้องกันได้หรือเปล่าคะ อ่า เด็กๆไปฝึกร้องกันนะคะ อ่า อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ อ่า มาทบทวน ชื่อคุณครูประจำชั้นกันก่อนเลย อ่า คุณครูชื่อ คุณครูคัชริยาสุขชุม คุณครูปาล์ม ประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง เป็นคุณครูของเด็กๆเองค่ะ
อ่าส่วนคุณครูนะคะ ชื่อคุณครูสิรินภาศรีสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อคุณครู แอนนานะคะ ประจำชั้นห้องอนุบาลหนึ่งทับสองนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย
ลืมกันหรือยังเอ่ยโรงเรียนปิดสองไปโรงเรียนปิดไปสองอาทิตย์ จำกันหรือยังคะ
อ่าแล้วเราก็เริ่มเรียนในวันจันทร์สัปดาห์หน้าใช่ไหมคะคุณครูปาล์ม
อ่า เดี๋ยวจะมีการเรียนการสอนกันในวันจันทร์นะคะในสัปดาห์หน้านะคะ อ่าสำหรับวันนี้ คุณครูจะอธิบายเกี่ยวกับการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองทั้งหมดเลยนะคะ อ๋อก่อนอื่นเลย ผู้ปกครองได้มารับหนังสือกันแล้วนะคะอ่า หนังสือทั้งหมด ที่ได้รับไปมีทั้งหมดสี่เล่มนะคะอ่า
สี่เล่ม
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะคะอ่าเล่มที่หนึ่งก็คือสี่สาระนะคะสี่สาระที่เด็กๆต้องเรียนทุกๆวัน เทอมนี้อ่า ก็คือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะคะเด็กๆต้องเรียนทุกวันก็คือนี้สี่สาระก็คือเล่มหลักเลยนะคะเล่มนี้
ธรรมชาติรอบตัว
ต่อมา เล่มที่สองที่เด็กๆได้ไปนะคะ ก็คือเป็นวิชาภาษาไทยอ่า อ่าต่อมาอีกหนึ่งเล่มต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะอ่า อีกหนึ่งเล่มก็คือเล่มสุดท้ายก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่า รวมทั้งหมดเป็น สี่เล่มนะคะที่ได้ไปสำหรับเทอมที่สองในภาคเรียนนี้นะคะอ่า
เด็กๆต้องดูให้ดีนะคะว่า ตามวิชานี้จะสีชมพูหมดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็มีอะไรอีกคะคุณครูปาล์มที่เราให้ไปเมื่อวันก่อนมี
อ่า เออ
ดินสอใช่ไหมคะ
มีอุปกรณ์การเรียนนะคะที่ได้ไป
แล้วก็มีดินน้ำมันด้วย
เอ่อ อ่าค่ะ
เด็กๆสามารถนำไปปั้นได้เลยนะคะฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ
มีที่นอนมีผ้าขนหนู อ่ามีอุปกรณ์การเรียนมีหนังสือนะคะที่ได้ไป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่คุณครูกฝากก็คือที่ได้ไปก็คือเป็นสมุดประจำตัวของนักเรียนนะคะเป็นเล่มสีฟ้า
อ่าใช่ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวรอคุณครูปาล์มแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าโอเคนะคะเป็นเล่มสีฟ้าเล่มนี้นะคะเป็นสมุดประจำตัวของนักเรียนนะคะอ่า คุณครู ฝากให้ผู้ปกครองทุกๆบ้านนะคะเขียนแสดงความคิดเห็นอ่า
ของผู้ปกครอง
แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้ปกครองนะคะอ่า
อยู่หน้าที่หน้าเก้านะคะ
หน้านี้เลยนะคะ หน้าที่เก้านะคะสำหรับผู้ปกครองก็คือบันทึก ในด้านล่างเลยนะคะอ่า
แล้วก็
แล้วผู้ปกครองอย่าลืมเซ็นช่องที่ว่าเกี่ยวกับผู้ปกครองด้วยนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ มีเซ็นชื่อผู้ปกครองมีสองที่นะคะหนึ่งแล้วก็สองนะคะ หน้าที่แปดแล้วก็หน้าที่เก้านะคะ รายละเอียด การแสดงความคิดเห็น เด็กนักเรียนเป็นยังไงบ้างเวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะฝากผู้ปกครองแสดงความคิดเห็นลงมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูปาล์มและคุณครูนาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วมาเจอกัน
รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเออฝากผู้ปกครองเช็คชื่อเข้าเรียนทุกๆวันเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปาล์มและคุณครูนาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ